สวัสดีครับนักเรียนและท่านผู้สนใจ ผมอาจารย์เฟิร์สครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อแรงและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันครับ โดยกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอกล่าวถึงกฎข้อที่ หนึ่ง ของนิวตันครับ โดยกฎข้อที่ หนึ่ง ของนิวตันเนี่ยจะเป็นกฎที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำกฎข้อนี้ไปใช้ต่ออย่างกฎข้อที่ สอง และกฎข้อที่ สาม ต่อไปนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากนิวตันนะครับเป็นผู้ที่ศึกษาแล้วก็ค้นพบศาสตร์ในหลาย ๆ สาขาด้วยกันนะครับ ตัวอย่างงานของนิวตันนะครับ เช่นในวิชาคณิตศาสตร์นิวตันเป็นผู้ร่วมพัฒนาแคลคูลัสขึ้นมานะครับ ในวิชาฟิสิกส์นะครับ เราจะเจองานของนิวตันเนี่ยในเรื่องของแสงนะครับ ทัศนศาสตร์ นอกจากนี้นิวตันยังเป็นผู้ที่สร้างกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงได้สำเร็จนะครับ ซึ่งกล้องโทรทัศน์หรือกล้องดูดาวที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี้ยก็ยังใช้ต้นแบบของนิวตันนะครับ ในวิชาเทอร์โมไดนามิกนะครับ เราจะเจองานของนิวตันในหัวข้อกฎการยืนตัวของนิวตันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับที่ทำให้นิวตันเป็นที่รู้จักนะครับ ก็คือนิวตันเป็นผู้ที่อธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงนะครับ และเป็นผู้ที่คิดค้นกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันขึ้นมานะครับ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ กฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งของนิวตันนะครับ กล่าวว่าวัตถุจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่เมื่อเทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อย ในประโยคนี้เราจะเจอคำอยู่หลายคำเลยนะครับ คำแรกคือคำว่าวัตถุนะครับ วัตถุคืออะไร คือสิ่งที่ถูกสังเกตหรือสนใจนะครับ อาจจะเป็นระบบนะครับ หรือว่าเป็นมวลก็ได้นะครับคำว่ามวลคืออะไรนะครับ มวลเราใช้ตัว M นะครับ มวลคืออะไร มวลมันเป็นสมบัติของวัตถุนะครับ ที่มันจะพยายามต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่นะครับ และนอกจากนี้มวลเนี่ยมันยังจะมีสมบัติคือมันจะมีแรงดึงดูดระหว่างกันด้วยนะครับคำต่อมานะครับคือคำว่ารักษา รักษาคืออะไร รักษาในที่นี้ไม่ใช่รักษาคนไข้ให้หายนะครับ รักษาในที่นี้คือทำให้เหมือนเดิมนะครับทำให้คงสภาพเดิม คือคำว่ารักษานะครับ สภาพการเคลื่อนที่นะครับ สภาพการเคลื่อนที่ในที่นี้ก็คือความเร็วครับนะใช้ตัว v โดยในความเร็วเนี่ยเราก็จะมีตัวแปรการกระจัดนะครับ s แล้วก็ t นะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับเมื่อเทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อยคำสุดท้ายนะครับ คือคำว่ากรอบอ้างอิงเฉื่อยกรอบอ้างอิงเฉื่อยคืออะไรกรอบอ้างอิงเฉื่อยคือผู้สังเกตครับ วัตถุคือสิ่งที่ถูกสังเกตนะครับกรอบอ้างอิงเฉื่อยคือผู้สังเกตนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราจะมากล่าวต่อไปนะครับนั้นกล่าวโดยสรุปแล้วกฎข้อที่หนึ่งเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าวัตถุเนี่ยอยู่นิ่งนะครับเหมือนจ่าเฉยอยู่นิ่งก็จะอยู่นิ่งต่อไปนะครับ เทียบกับผู้ผู้สังเกตนะครับ หรือว่าอย่างรูปที่สองนะครับ อันนี้เป็นก้อนน้ำแข็งนะครับที่ที่ถลายอยู่บนพื้นน้ำแข็ง ถือว่าแรงเสียดทานน้อยมากนะครับ มีความเร็วเป็น v มันก็จะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ความเร็ว v ต่อไปนะครับ เทียบกับผู้สังเกต อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นการ์ตูนนะครับให้ดูว่าการรักษาสภาพของมวลนะครับมีมวลสองก้อนก็คือรถบรรทุกกับผู้ชายคนนี้นะครับวิ่งเข้าหากันนะครับเราก็จะพบว่าถ้ารถกับผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าหากันชนกันเนี่ย อ่าใครจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ได้ดีกว่ากันนะครับก็พบว่ารถบรรทุกเนี่ยมันน่าจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ได้ดีกว่านะครับก็คือถ้ามวล เยอะกว่านะครับก็จะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ได้ดีกว่านะครับคนคนนี้ก็บอกว่าวัตถุเนี่ยมันจะพยายามรักษาสภาพการเคลื่อนที่นั่นเอง นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะครับสมมติว่ามีชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วเขาขี่เข้าไปชนกับกำแพงนะครับเราก็จะดูเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้กระเด็นออกมาจากมอเตอร์ไซค์นะครับหรือลอยมาจากมอเตอร์ไซค์แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผู้ชายคนนี้เขาพยายามรักษาสภาพการเคลื่อนที่ของเขาครับ สมมุติว่าเดิมนะครับชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเขาขี่ไปชนกับกำแพงนะครับมอเตอร์ไซค์หยุดแต่ตัวเขาหยุดหรือเปล่าครับตัวเขาไม่หยุดครับตัวเขาก็จะพยายามรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมของเขาไปนะครับโดยการกระเด็นออกมานะครับด้วยความเร็วเดิมนะครับคือหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมอเตอร์ไซค์ต่างหากล่ะที่มันเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ไปนะครับคือเดิมเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันมีความเร็วหนึ่งร้อยตอนหลังหยุดความเร็วเป็นศูนย์นะครับความเร็วเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่เปลี่ยนนะครับแต่เอ๊ะกฎข้อที่หนึ่งเขากล่าวไว้ว่าวัตถุจะต้องรักษาสภาพการเคลื่อนที่นี่นาแล้วทำไมมอเตอร์ไซค์มันเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ไปได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีปริมาณปริมาณหนึ่งครับที่ทำให้ วัตถุเนี่ยเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ปริมาณนั้นก็คือแรงครับเราใช้ตัวย่อว่าตัว F force นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนนะครับไปเจอข้อสอบนะครับถามว่ากฎข้อใดของนิวตันที่ทำให้เราเริ่มรู้จักคำว่าแรงนะครับเราตอบได้ทันทีเลยครับคือกฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียกอีกอย่างนึงว่ากฎของความเฉื่อยนะครับคือวัตถุเนี่ยจะต้องพยายามรักษาสภาพการเคลื่อนที่นะครับมีคำว่าถ้านะครับถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะครับเพราะฉะนั้นแรงเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ถ้าไม่มีแรงวัตถุก็ไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะครับ ต่อไปนะครับผมจะขอกล่าวถึงคำว่ากรอบอ้างอิงเฉื่อยนะครับคำว่ากรอบอ้างอิงคืออะไรกรอบอ้างอิงก็คือผู้สังเกตคำว่าเฉื่อยก็คือไม่มีความเร่งนะครับเพราะฉะนั้นกรอบอ้างอิงเฉื่อยก็คือผู้สังเกต ที่ไม่มีความเร่งนะครับก็คือผู้สังเกตที่อยู่นิ่งๆหรือผู้สังเกตที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นั่นเอง ในตัวอย่างนี้นะครับจะมีวัตถุอยู่สามชิ้นรถคันสีแดงผมตั้งชื่อว่ารถ A นะครับรถคันสีดำตั้งชื่อว่ารถ B ส่วนผู้ชายคนนี้ตั้งชื่อว่า E ครับคือ Earth นะครับก็คือเป็นผู้สังเกตที่อยู่นิ่งบนผิวโลกนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับก็คือโลกของเราเนี่ยโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ในจักรวาลที่กำลังขยายตัวออกเพราะฉะนั้น โลกเราไม่ได้นิ่งครับแต่สำหรับในระดับชั้นมัธยมปลายเราจะถือว่าโลกของเราเป็นผู้สังเกตที่อยู่นิ่งนะครับหรือเป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อยที่อยู่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นไอ้รถ คันสีแดงนะครับมี วี เอ เนี่ยมีความเร็วเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็คือเป็นความเร็วที่เทียบกับผิวโลกก็คือเทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่ง รถ B นะครับมีความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเทียบกับโลกก็คือเทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่ง แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามนะครับเราจะหาความเร็วเทียบกับผู้สังเกตนะครับหรือกรอบอ้างอิงที่มีความเร็วเนี่ยเราจะเรียกความเร็วนั้นว่าความเร็วสัมพัทธ์นะครับลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมจะหา V ความเร็วของ A นะครับ รถ A เนี่ยเทียบกับรถ B ในกรณีนี้นะครับผู้สังเกตคือรถ B นะครับเขาจะเห็นว่า A มีความเร็วเท่าไหร่วิธีการทำนะครับให้นักเรียนนะครับเอาความเร็วของ รถแต่ละคันนะครับเทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่งแล้วมาลบกัน ลบกันแบบเวกเตอร์นะครับเพราะว่าความเร็วเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์เราก็จะต้องกำหนดทิศทางนะครับถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับเครื่องหมายบวกลบเนี่ยมันจะแสดง ทิศทางนะครับไม่ได้แสดงขนาดไม่เหมือนสเกลาร์นะครับถ้าเป็นสเกลาร์เนี่ยเครื่องหมายบวกลบจะแสดงขนาดหรือปริมาณอย่างเช่นถ้าผมมีเงินในธนาคารนะครับ หนึ่งหมื่น บาทหมายความว่าผมมีเงินเก็บอยู่ หนึ่งหมื่น บาทคือผมมีเงินแต่ถ้าเกิดว่าผมมีเงินในธนาคารครับธนาคารแจ้งมาว่าผมมีเงินในธนาคารอยู่ลบ หนึ่งหมื่น บาทความหมายก็คือผมติดหนี้ธนาคารเห็นไหมความหมายแตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเครื่องหมายบวกลบในปริมาณสเกลาร์จะแสดงขนาด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใน เรื่องเวกเตอร์แสดงจะแสดงถึงทิศทางนะครับในที่นี้ผมจะกำหนดให้ทิศไปทางซ้ายเป็นบวก นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าการหาความเร็วสัมพัทธ์เนี่ยให้เอาความเร็วนะครับ ของรถแต่ละคันเทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่งนะครับในที่นี้ก็คือเป็นเป็นโลกนั่นเองก็เป็น A เทียบกับ โลกนะครับลบกับความเร็วของ B เทียบกับโลก นะครับลบกันแบบเวกเตอร์ นะครับเราก็จะได้ว่า วี เอ เทียบกับโลกเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลบกับ วี บี ไปทางซ้ายเหมือนกันเป็นบวกเหมือนกันก็คือลบกับหนึ่งร้อย นะครับก็เลยจะได้เท่ากับยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายความว่า รถคัน B นะครับผู้สังเกตที่อยู่ที่ B เนี่ยจะเห็นว่า A เนี่ยมีความเร็วยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปทางซ้าย ถามว่า กรอบอ้างอิงของในที่นี้คืออะไรครับคือผู้สังเกตก็คือ B นะครับ ในที่นี้ B เป็นกรอบอ้างอิงเป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อยหรือเปล่าเป็นครับกรอบอ้างอิงเฉื่อยก็คือผู้สังเกตที่อยู่นิ่งหรือมีความเร็วคงที่นะครับก็คือเขา B เนี่ยก็จะเห็นว่า A เนี่ยมีความเร็วคงที่ด้วยความเร็วยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรักษาสภาพการเคลื่อนที่ต่อไป โอเคนะครับอ่าลองมาดูต่อไปนะครับถ้าเกิดผมจะหาว่า ความเร็วของ B เทียบกับ A ล่ะ อันนี้เราก็จะทำได้ว่าอย่างนี้นะครับก็เอาความเร็วของ B เทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่งนะครับก็คือเทียบกับโลกเนี่ยลบกับความเร็วของ A นะครับเทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่ง นะครับก็จะได้เป็น อ่าหนึ่งร้อยนะครับทิศไปทางซ้ายเป็นบวกนะครับลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับก็จะได้เท่ากับ ลบยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ในที่นี้เครื่องหมายเป็นลบก็หมายความว่า A เนี่ยเป็นผู้สังเกตนะครับกรอบอ้างอิงเฉื่อยในกรณีนี้ก็คือ A นะครับเขาก็จะเห็นนะครับคือเขาสังเกตเห็น B ว่า B เนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ไปทางไหนครับเครื่องหมายเป็นลบเราให้ทางซ้ายเป็นบวกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลบก็แสดงว่า A จะเห็น B ว่าเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่าเรามาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราขับรถสวนกันนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะดูว่า B เนี่ยจะเห็น A เนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะบอกว่าอ่าความเร็วของ A เทียบกับ B นะครับเป็นเท่าไหร่นะทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเป็น V ของ A เทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่งนะครับเทียบโลกลบกับความเร็วของ B ที่เทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่งนะคือโลกอย่างนี้ ความเร็วของ A ก็คือเป็น ในกรณีนี้เนี่ยครับผมจะกำหนดให้ทิศทางขวาเป็นบวกนะครับเราจะกำหนดทิศยังไงก็ได้เครื่องหมายเนี่ยแสดงทิศทางเฉยๆนะครับเราจะให้ทางซ้ายเป็นบวกทางขวาเป็นบวกก็ได้กรณีนี้ผมให้ทางขวาเป็นบวกนะครับ นั้น วี เอ ก็เลยจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่าไปไปทางขวาเป็นบวกหนึ่งร้อยยี่สิบลบกับ วี บี วี บี ไปทางซ้ายนะครับซึ่งในเนี้ยผมให้ทิศทางขวาเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายก็ต้องมีเครื่องหมายเป็นลบนะครับ ก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งร้อย นะเราก็จะได้ว่าเท่ากับสองร้อยยี่สิบนะครับหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเป็นบวกนั่นหมายความว่า B เนี่ย จะเห็นว่า A เคลื่อนที่ไปทางขวานะครับด้วยความเร็วสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะเครื่องหมายเป็นบวกนะครับในกรณีนี้กรอบอ้างอิงเฉื่อยของเราก็คือ B นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะลองหาความเร็วของ B เทียบกับ A บ้าง นะครับในกรณีนี้ก็ทำแบบเดิมนะครับก็เป็น วี บี เทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่งนะครับลบกับความเร็วของ A นะครับเทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่ง นะครับก็จะได้เป็น วี บี อันนี้ผมให้ทางขวาเป็นบวกอันนี้ก็จะได้เป็น ลบหนึ่งร้อย ลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่า เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบสองร้อยยี่สิบนะครับหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับลบสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นหมายความว่า A เนี่ยจะเห็นว่า B เนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปทางไหนครับ ไปทางซ้ายนะครับด้วยความเร็วสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือผู้สังเกตแต่ละแต่ละฝั่งเนี่ยทั้ง A ทั้ง B เนี่ยจะเห็นแต่ละคนเนี่ยมีความเร็วเท่ากันนะครับแต่ว่ามีทิศทางตรงข้ามกันนั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็นผู้สังเกตที่สลับฝั่งกันนะครับ โอเคนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับกฎข้อที่หนึ่งทำให้เรารู้จักคำว่าวัตถุหรือผู้ถูกสังเกตนะครับหรือสิ่งที่เราสนใจนะครับคำว่าสภาพการเคลื่อนที่นะครับหรือความเร็วนะครับและคำว่ากรอบอ้างอิงเฉื่อยหรือผู้สังเกตนะครับ กฎข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าวัตถุเนี่ยมันจะต้องอยู่นิ่งๆนะครับหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เมื่อเทียบกับผู้สังเกตที่ไม่มีความเร่งผู้สังเกตที่ไม่มีความเร่งก็คือผู้สังเกตที่อยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับนอกจากนี้กฎข้อที่หนึ่งเนี่ยยังทำให้เรารู้จักปริมาณที่เรียกว่าแรงนะครับกล่าวคือ วัตถุมันจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ได้ ต้องไม่มีแรงกระทำกับวัตถุนั้นนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ในกฎข้อที่หนึ่งเนี่ยเรายังไม่รู้จักคำว่าซิกมา F นะครับหรือแรงลัพธ์ กฎข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกแค่ว่าถ้าไม่มีแรงนะวัตถุจะรักษาสภาพ แต่ไม่แต่ยังไม่ได้บอกว่าแรงลัพธ์คืออะไรนะครับ เราจะไปกล่าวถึงแรงลัพธ์ในกฎข้อที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนหลาย ๆ คนนะครับจะเข้าใจผิดว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นกฎข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผิดนะครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับซิกมา F หรือกฎข้อที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวถึงในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ